วันที่ 29 มิถุนายน 2566 โรงเรียนเทศบาลบ้านแมด เข้าร่วมโครงการส่งเสริมสุขภาพเด็กร้อยแก่นสารสิน ดีเก่งมีสุข Smart Kids 4.0 7 โดยศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองบ้านสองนางใยเครือข่ายโรงพยาบาลมหาสารคาม โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อสร้างความรอบรู้เพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเลี้ยงดูเด็กโดยการให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษาให้ความรู้และสาธิตด้านการส่งเสริมภาวะโภชนาการทันตสุขภาพ พัฒนาการด้านสติปัญญาในเด็ก 0-5 ปี ให้ได้รับการดูแลช่วยเหลือและส่งต่อเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเหมาะสม มีกิจกรรมก่อสร้างสุขนิทานสร้างวินัย ศิลปะสร้างจินตนาการ โดยมี ดร.ณัฐาดารุณี ศรีเคน ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลบ้านแมด ผู้ปกครองนักเรียนระดับปฐมวัย และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านชุมชนบ้านแมด เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้